สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องปลาวาฬ น้องปลาวาฬทำอะไรลูก
ทำขายของ
น้องขายอะไรคะ
ขายของ
ฝาหม้อและ
ขายของมีอะไรมั่ง
ของในบ้านดิ
มีอาหารไอติมค่ะ
มีไอติม
ได้จะกินไอติมหน่อย
เอาขายกี่บาทลูก
โอ้ไม่นะจามารีอยู่ในทอร์นาโด
ขายกี่บาทนะ
พวกเขาอาจจะปลิวออกได้ทุกเมื่อ
สิบบาท
โรบี้ปาปิยอง ไปช่วยเขาแล้ว
ขายให้คุณยายไหม
เหรอ
อะไรอ่ะคุณหมอเหรอ
อ้าวหนูเป็นคุณหมอเหรอคะ
อ๋อ
พี่ไปทำงานแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ไอเดียแล้ว
อ๋อไปทำงานแป๊บเดียว
ปาปิยองใช้สิ่งนี้เป็นยาง โรบี้ ช่วยฉันขนที่นอนไปที่รถ
น้องเป็นคุณหมอฉีดยาเป็นไหมคะ
และใช้มันช่วยจามารี
ฮะ ฉีดยาได้ไหมได้ไหม ฮะ ตัวเองก็ไม่สบายฉีดยาให้ตัวเองหน่อยเร็ว ฉีดยาให้พี่ฮุกด้วยไหมคะ เอาทำไมอ่ะ
ลุยเลย
ฮะ
ได้กบให้หนูหน่อย
เอามาลูกมา เอามานี่มานี่มานี่ คุณหมอขี้ดื้อหรือเปล่า คุณหมอปลาวาฬใช่ไหมคะ
ได้แล้วหัดดูได้แล้วนะ
อ่ะอ่ะค่ะคุณหมอ อ่ะน้องอะไรอ่ะน้องอะไรอ่ะที่หนูอุ้มอยู่น้องอะไร น่ารักจัง
ไปเถอะ
จับให้แน่น
ฮะ น้องอะไรคะ
หนูไม่บ้าน
น้องอีวาน น้องของน้องปลาวาฬน้องอะไรน้องหมาน้อยหรือเปล่าอันนั้นน่ะ
ไม่หนูเป็นหนู
หนูเป็นหนู หนูเป็นหมอใช่ไหมคะ
ได้ว่าไงที่ไหน หนูไม่ไป
คุณหมอรักษารักษาอีเหมียวได้ไหม
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอ
หนูจะได้
รักษาหมาน้อยได้ไหมคะ
ลาบราดอร์
เจ๊ชูบายบาย
เด็กๆหากเธอเจอทอร์นาโดต้องอพยพไปยังที่ปลอดภัยในทันที
อ่า รักษาพี่ฮุกหน่อยนะ
ค่ะ
พี่ฮุกไม่สบาย
เช่นห้องใต้ดินหรือในบ้านที่แข็งแรง
หนูเป็นคนหัวชู
หากอยู่ในรถ ให้หยุดรถและลงจากรถในทันทีและหาที่ลาดต่ำเพื่อกำบัง
อ๋อหนูเป็นคุณหมอ
อีกอย่างอยู่ให้ห่างจากต้นไม้
คุณหมออะไร
เสาโทรศัพท์
ขี้ดื้อจังเลยคุณหมอน่ารักไหม
และป้ายโฆษณา เพราะมันอาจจะทำร้ายเธอได้
น่ารักไหมคะ
โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ
หืม คุณหมอคนสวยใช่ไหมเนี่ยหืมคุณหมอคนสวยใช่ไหม
ตอนอยากขึ้นรถคนแปลกหน้า ว้าว เออว้าว
อีวานพรุ่งนี้ยายจะกลับบ้านนะ
ว้าวเค้กก้อนโต
อีวานอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อย่าเข้าไปดูไหมล่ะ
แล้วคุณยายกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งโอเคไหมคะ อยู่กับพี่ฮูกห้ามทะเลาะกันนะ โอเคไหมคะ
ลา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 
โอเค ห้ามทะเลาะกับพี่ฮุกนะ หนูน่ะชอบรังแกพี่ฮุก
บอกทางไปสวนสาธารณะหน่อยได้ไหม
ใช่ไหมคะ
เอาแล้วแต่หนูไปอ่ะ
อ๋อเหรอ หนูก็ได้บูอยู่เนี่ย
เย้
แลกกันแลกกับบุญนะคะ
เฮ้
น้องขายอะไรคะ
แม่ของเธอให้ฉันพาเธอกลับบ้าน
ไข่พ่อ
ฮะขายข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดใช่ไหมคะ
สิบบาท
อันนั้นอันนั้นอะไรอ่ะถั่วใช่ไหมคะหรือว่าอะไรถั่ว
จากการรายงานเมื่อเร็วๆนี้มี
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู
คนลักพาตัวเด็กและขับรถหนีไป
้
ที่ตัดได้เหรอ
ค่ะ
ไม่นะต้องหาตัวคนร้ายให้ได้
ไหนองุ่นหนูอยู่ไหนองุ่นหนูอยู่ไหน องุ่นอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
ฉันมีความคิดดีๆ
เห็นไหมไอติมหนาไก่เองเนี่ย
อ๋อไอติม ไอติมขายยังไงคะ ขายยังไงคะ
อ๋อ
ขายป้าป้า ป้าป้าหนูอ่ะ
เหรอ
ป้าป้าหนูบอกได้
ค่ะ ในชุดคุณหมอหนูอยู่ไหน
นั่นรถต้องสงสัย
มีทุกคนหมอ
ประจำที่
บอกคุณแม่ซื้อให้นะคะ
เฮ้หนูน้อยอย่าร้องไห้ฉันจะให้ของเล่นนะ
ตอนหนูจำไม่ได้หรอก
เอาตั้งตั้งข้างล่างเนี่ยตั้งข้างล่างลูกตั้งข้างล่าง
ชอบมากเขาอาจเป็นโจรลักพาตัว
อืม อ่ะตั้งได้ไหม ได
ต้กหลุมพรางแล้ว
ตามเข้าไป
อันนั้นอะไรคะนั่น ฮะไอติมใช่ไหมคะ
อันนี้หมุนหมุนได้
เอาหมุนหมุนลองหมุนให้คุณยายดูหน่อยดิ
ปาปิยองปาปิยอง
ของหนูอยากแก้มา
ของหนูหรือของพี่ฮูก
เยี่ยม
ของหนู
อยู่กับพวกเขาจนกว่าเราจะไปถึงูนะ
ของหน แล้วหนูหมุนได้ไหมคะ
อย่าโทรไป
เอาหมุนให้คุณยายดูหน่อยเร็ว เพราะว่ายายทำไม่เป็นต้องให้หนูสอนยาย
ยายเอากบให้หนูหน่อยไม่มีกบเลยอ่ะเลย
วันนี้เป็นวันที่
เหรอคะ
ตำรวจกันเหรอ
อันนั้นอยู่ในมือหนูอะไรอ่ะ
รถเดี๋ยวนี้
จับฉันไม่ได้หรอก
องุ่นหรือว่าน้อยหน่าลูก
มาละ
น้อยหน่าอันนี้อันนั้นถั่วใช่ไหมลูก โอ้ถั่วทำไมลูกใหญ่จังเลย
หนูหนูจำหางหนูพอได้
ฮะ
จำหาง
อ๋อ
อ๋อทำอาหาร
แม่ที่เชื่อ
ทำให้คุณยายกินหน่อยนะ คุณยายอยากกินอาหาร
เขาหนีไปแล้ว
ฝีมือหนูกินหนูหนูทำไง
ไม่ต้องห่วง เรามีเครื่องติดตามของปาปิยองอยู่
หนูทำอร่อยไหมคะ
ฮะ
ทำอร่อยไหมคะ
อ่าเจอแล้วตรงนี้ เออ เอออยู่ข้างหน้าเรา
ไม่นะเกิดอะไรขึ้น
คุณยายก็แอบคอก
หยุดรถเดี๋ยวนี้
ติดหวัดติดติดติดหวัดกับ กับน้องปลาวาฬ กับพี่ลูกฮูกใช่ไหมคะ
เฮ้ยต้องจับนายให้ได้
หนูเอามาแบ่งปันคุณยายใช่ไหมคะ
ได้กินปลาไม่เจอเออ
ลงจากรถ
อ๋อเหรอคะ
ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
ได้แหละแต่ยังไม่มีที่จอดเลยอ่ะเลย
ค่ะหนูทำอะไรน่ะต้มอะไรลูกหม้อต้มอะไร
ต้มอาหารไอติมเหรอค่ะ
อ๋อเหรอคะต้มไอติมอยู่
แต่จ่ายไม่ได้อ่ะ
ค่ะ ไหนช่วยไอติมหน่อยแล้วที่หนูทำช่วยไอติมหน่อย โอ้โหทำเองใช่ไหมลูก
ได้จริงไหม
อ่าหนูเอาไว้ขายเลยลูกเอาไว้ขายเลยไว้ขายพี่ฮุกนะ ไอ
ใส่น้ำจิ้ม
ค่ะใส่น้ำจิ้ม ไอติมมันต้องต้มหรือหรือลูก
โนบี้
มันปั่นเอาใช่ไหมหรือว่าต้มเอา
หรอ
หมดแรงแล้วครับ
ปาปิยองได้เวลาแผน B
มีแต่หนูแหละต้มไอติมอ่ะคนอื่นเขาเขาปั่นอ่ะ
ใส่แก้ว
โอ้ยติดไอ้น้ำร้านลูก ร้านเอาไอมาแบ่งปัน อะไรเนี่ยลูก ไอติมเหรอ ไอติมสองอย่างเท่าไหร่ลูกกี่บาท ฮะ
สามสอง
สามสอง โอ้ทำไมสามสองอ่ะลูก
ไม่ไหว
บอกหวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผ่านเนี่ย
หยุดนะไม่นะ
ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอก
ไอติมสามสอง
ปาปิยอง
กดมาแล้วก็เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ สิได้เห็นความน่ารักของ ปลาวาฬ
ชวนคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์
สวัสดีค่ะ